cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP8266 DHT11 เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นเวอร์ชันปี 2024 นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องทำเป็นเวอร์ชันใหม่ทั้งที่ตัว DHT11 รุ่นนี้ทางเราก็ได้เคยทำบทความเคยทำวิดีโอไปแล้วนะเนื่องจากว่า ปัญหานะที่ต้องทำใหม่เนื่องจากว่า สินค้าบางล็อต ไม่สามารถใช้กับตัวโค้ด เก่าได้นั่นเองนะฮะ คือหน้าตาของตัวสินค้ามาเหมือนกันเลย แต่ว่าจะต่างกันที่ภายใน อันนี้เป็นปัญหาที่มาจากทางโรงงาน ทางเราก็เลยจะทำเวอร์ชั่นใหม่ทั้งบทความแล้วก็วิดีโอใหม่นี้ขึ้นมาเลยนะจะเป็นการสอนการแก้ปัญหาในการใช้ตัว DHT11 รุ่นนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะถามว่าแก้ยากไหม ไม่ยากครับเปลี่ยนแค่บรรทัดเดียวนะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP8266 DHT11 เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น ปีเวอร์ชัน 2024 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรรายละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library นั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือถ้าใครไม่แน่ใจว่า ตัวโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้าเป็นของเบราว์เซอร์ Chrome นะฮะผู้ใช้งานเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์มาที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ตรงนี้ แล้วกดเข้ามา มันจะมีชื่อไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้อยู่นั่นเองนะครับ ให้ผู้ใช้งานเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์ไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์นะฮะแล้วกดเข้าไป มันจะพาผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์นะฮะซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ไว้ในเครื่องก่อนนะครับก็ทำการแยกไฟล์มาแบบนี้ปึ๊บ เราจะได้โฟลเดอร์ออกมา2โฟลเดอร์แบบนี้นะฮะที่เป็นโฟลเดอร์ Library ทั้งหมดนั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้ถ้าจะเป็น Copy หรือ Cut ก็ได้2โฟลเดอร์นี้ นะแล้วนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library ทั้งสองนั้นลงไป เบ็ดเสร็จก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าเป็นหน้าบทความครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อทำการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างจนไปถึงข้อที่ 5 ผู้ใช้งานโชว์กับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ดให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว สำหรับผู้ใช้งาน เก่าต้องเรียกว่าผู้ใช้งานเก่าที่เคยดูบทความเก่าๆของทางเรามา ดูบทความ DHT11 หรือว่าวิดีโอ DHT11 ของทางเรามาเนี่ย จะเห็นได้ว่าตัวโค้ดเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยนะฮะ ส่วนที่แตกต่างกันมีเพียงบรรทัดเดียวอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นวิดีโอนะก็คือในส่วนนี้ ทางจะเห็นได้ว่าในที่นี้ของเราใช้เป็น DHT ใช้ เป็น DHT 22นะซึ่งถ้าเป็นโค้ดเก่าของเราเนี่ยเราใช้เป็นของ DHT 11แต่ว่าบางล็อตสินค้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ เป็นของ DHT 22นะวิธีแก้ไข นะก็ไม่มีอะไรมากเปลี่ยนแค่ DHT 11เป็น DHT 22และเกิดว่าผู้ใช้งานท่านไหนได้เอาไปแล้วเนี่ย ใช้ DHT 22ไม่ได้ก็แค่ใส่ backslash เข้าไป2ตัวแล้วก็ปลดล็อกตัว DHT 11ออกก็สามารถใช้ได้ ถามว่าโค้ดเก่าโค้ดใหม่อัปโหลดผ่านก็ผ่านเหมือนกันนะมันอัปโหลดผ่านเหมือนกันแต่ว่า ถ้าตัวไหนมีปัญหามันจะอ่านค่าไม่ได้นั่นเองนะนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเจอแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาทำบทความแล้วก็วิดีโอเป็นของเวอร์ชันใหม่นั่นเอง นะครับก็จะเป็นแบบนี้โอเคต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดนะ อย่างที่เห็นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหา นะที่สามารถเกิดขึ้นได้คือมี Serial Port ปรากฏขึ้นมามากกว่า1ตัวทั้งที่เราทำการเชื่อมต่อตัวบอร์ดเอาไว้เพียงแค่ตัวเดียว ปัญหานี้สามารถเกิดขึ้นได้2กรณีนะครับ กรณีแรกก็คือปัญหาที่เราเคยเจออยู่ตอนนี้ซึ่งผมรู้ปัญหาที่ผมเจออยู่ตอนนี้คือผมทำการเปลี่ยนบอร์ดจากบอร์ด Arduino มาเป็นบอร์ด ESP8266 โดยที่ไม่ได้ทำการปิดและเปิดโปรแกรมใหม่นั่นเองมันก็เลยทำให้ตัว Serial Port เก่าเนี่ยมันค้างอยู่แบบนี้มันก็เลยปรากฏขึ้นมา2ตัว Serial Port ทำให้เราเกิดความสับสนได้ว่าเฮ้ย เราต้องใช้ตัวไหนกันแน่วะจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับอีกหนึ่งปัญหาก็คือ เราเชื่อมต่อบอร์ดไว้หลายตัว อันนี้เป็น basic เลยนะฮะโอเคปัญหาที่2น่าจะแก้ไขไม่ยากแค่ถอดบอร์ดออก ก็จบนะมันจะเหลือกี่ตัวก็ช่างหัวมัน นะแต่ว่าปัญหาแรกก็คือที่เราเจอเนี้ย เป็น Serial Port 2 ตัว ทั้งที่เราเสียบบอร์ดไปแค่ตัวเดียว วิธีการแก้ไขปัญหานะฮะก็คือ ปิดโปรแกรมแล้วหนึ่งเลย วิธีแรกปิดแล้วเปิดโปรแกรมใหม่สามารถแก้ได้แน่นอน หรืออีกวิธีหนึ่งเราไม่อยากที่จะปิดโปรแกรมมาเปิดเข้ามาใหม่เสียดายโค้ดที่เกียจ copy โค้ดอะไรเงี้ยเราสามารถดูได้ไหมว่าบอร์ดที่เราใช้อยู่มัน serial port ไหน สามารถดูได้นะฮะถ้าเข้าไปใน Device Manager นะฮะถ้าเป็น Windows เก่าจะเป็น My Computer นะกดคลิกขวาที่ My Computer แล้วเลือกไปที่ Device Manager ได้โดยตรง ส่วน Windows ใหม่ๆนะฮะกดคลิกขวาที่ This PC จากนั้นเลือกไปที่เมนู Manage นะฮะมันจะปรากฏหน้าต่าง Computer Management ขึ้นมา จากนั้นก็เลือกเข้าไปที่ตัว Device Manager ต่อไปขั้นตอนนี้จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันทั้งเวอร์ชัน Windows ใหม่แล้วก็ Windows เก่า เลือกไปที่ตัวพอร์ตนะครับเปิดออกมา มันจะปรากฏจะเห็นได้เลยว่าจะมี Serial Port ที่ตัวเดียวคือ COM 20นะซึ่งตัว COM 14 ตัวนี้เป็นของบอร์ด Arduino ของผมนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เป็นตัว ESP 826 มันอยู่ที่ COM 20 ดังนั้นก็ให้เราเปลี่ยนไปใช้ที่ COM 20 นั่นเองนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าถ้าไม่อยากสับสนก่อนที่จะใช้งานโปรแกรมการที่จะอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดปิดแล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่ขึ้นมาจะเคลียร์ที่สุดนั่นเองนะครับโอเค ต่อมาหลังจากที่เราเลือกพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อมานะครับ ให้เราทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node MCU ESP 826 ก็จะเลือกเป็น Node MCU 1.0 ESP 12 e module นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดนะ โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเกตด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกเข้ามาที่ไอคอนรูปลูกศรอยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่นะครับ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกเข้ามาที่ไอคอนรูปแว่นขยายตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏค่าอุณหภูมิและความชื้นขึ้นมา โดยค่าความชื้นณปัจจุบันตอนนี้ที่เซ็นเซอร์ตรวจวัดได้จะอยู่ที่ประมาณ 53% ส่วนค่าความชื้นส่วนค่าอุณหภูมิอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับโอเค ต่อมาทางเราจะทำการทดสอบการเพิ่มลดอุณหภูมิ โดยการใช้งานไดร์เป่าผมนะเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์ แล้วเรามาดูผลลัพธ์ไปพร้อมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราใช้งานไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ค่าความชื้นจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนค่าอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเช่นเดียวกัน และเมื่อเราทำการวางตัวเซ็นเซอร์ทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองแบบว่าโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ตัวค่าอุณหภูมิและค่าความชื้นก็จะค่อยๆกลับไปเป็นปกติเหมือนตอนที่ก่อนที่เราจะใช้งานไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ